สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมเนาะวันนี้บ่าวเคนจะพาขึ้นไปบนหอนี่นะฮะ ไป เราลองขึ้นไปกันดูนะครับว่าข้างบนเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนนะครับ เนาะ บ่าวเคนคิดว่ามันน่าจะสวยแหละนะครับ มันไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ <laughs> มีบ่าวเคนนี่แหละขึ้นไปคนเดียวนะครับ บ่าวเคนมองดูข้างล่างชั่งใจอยู่พักหนึ่งนะครับ ว่าจะขึ้นไปหรือไม่ขึ้นไปดีนะครับผม บ่าวเคนคิดว่าข้างบนมันน่าจะสวยแหละนะครับ ก็เลยขึ้นมานะครับ มันก็สวยจริงๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย
โอ้
เนี่ยเห็นไหม โอ้โห นี่ไอไอไอใยแมงมุมด้วย กับหัวอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ยไอ้ส้มๆแดงๆเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ
ว้าว
เนี่ย เช้าๆเนี่ย ตอนนี้ยังไม่หกโมงดีนะครับประมาณตีห้ากับหกโมงนี่นะเนี่ยโหสวยมากนะ มองตาเปล่านี่สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ มีเสียงนกเสียงอะไรนี่เนี่ยบินไปบินมาอย่างนี้เนี่ย นกเขากำลังออกหากินเขานะ วิวรอบๆก็จะประมาณเนี่ยเพื่อนๆสำหรับบ่าวเคนบ่าวเคนว่าสวยนะครับ เนาะโอ้สุดยอดเลยนะครับ เช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆนะเพื่อนๆเนาะ อากาศเย็นๆลมพัดเบาๆนะครับ เสียงนกเสียงอะไรร้องนะครับ เนี่ย มุมสูงๆมองดูกว้างๆนะครับ โอ้สบายตาเพื่อนๆสวยมากครับ นี่เป็นไงเพื่อนๆ โอเคครับผมแค่นี้แหละสวัสดีครับ